One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Invest ประจำวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ โดยสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีการปรับคำแนะนำนะคะ เชียร์กอง เอ เอส พี India เป็น Top Pick Fund ของเรานะคะ โดยที่ดัชนี Nifty นะคะ ก็มีการลงมา test เส้น สองร้อย วันนะคะ มีหลุดไปบ้างนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะยืนได้นะคะ แล้วก็มองว่าเป็นจุดที่ดีในการเข้าทยอยสะสมนะคะสำหรับกอง เอ เอส พี India นะคะ ซึ่งประเทศอินเดียเองค่ะ เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจนะคะ ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลกนะคะ มีการเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยอยู่ในระดับสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะคะ โดยที่ถ้าอินเดียเนี่ยอินเดียเนี่ยรักษาการเติบโตไปได้ใน pace นี้เรื่อยๆเนี่ยก็คาดการณ์นะคะว่าจะสามารถขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจอันดับ สาม ของโลกได้ภายในปี สองพันสามสิบ นะคะ และอินเดียค่ะก็ได้รับประโยชน์นะคะจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ ก็มีหลากหลายบริษัทนะคะหันมาย้ายฐานกำลังการผลิตมาที่อินเดียเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยค่อนข้างถูกนะคะ แล้วอินเดียเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรเนี่ยสูงที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็มีทักษะทางด้าน ไอ ที ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ต่างชาติเนี่ยหันมานะคะทำธุรกิจในอินเดียเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่การลงทุนในอินเดียนะคะของกอง เอ เอส พี อินเดียเนี่ยก็จะมีการลงทุนนะคะผ่านกอง Rams India Equity Portfolio Fund ทู นะคะ เป็นสัดส่วนเนี่ยราว เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Portfolio นะคะ แล้วก็จะมีการลงทุนในกองทุนโนมูระนะคะประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะถือ cash ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่กลุ่มที่ลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะลงทุนเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะคะประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Portfolio นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็รับการลงทุนจากต่างชาตินะคะ โดย sector ที่ลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม Financial นะคะรองลงมาเนี่ยจะเป็น Consumer Discretionary แล้วก็กลุ่ม ไอ ที นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยที่เป็นขาลงด้วยนะคะ ส่วนตัวอย่างหุ้นที่กองทุนหลักเนี่ยลงทุนนะคะ ก็อย่างเช่นตัว ไอ ซี ซี Bank นะคะ ที่เป็นธนาคารใหญ่อันดับสองของอินเดียนะคะ มี Reliance Industry นะคะ แล้วก็ Infosys ที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีในอินเดียค่ะ ถัดมานะคะเราก็ยังคงคำแนะนำสำหรับตัว เอ เอส พี ยู เอส Small อยู่นะคะ ซึ่งก็คาดการณ์นะคะว่าหุ้นเล็กในสหรัฐเนี่ยก็น่าจะได้รับประโยชน์นะคะจากการ broaden out จากหุ้นใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าจากอดีตเนี่ยย้อนหลังนะคะช่วงที่ถ้าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ บวกได้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองปีติดเนี่ย ปีถัดไปนะคะ ก็หุ้นที่เป็นขนาดเล็กเนี่ย อย่างเช่นตัว Russell สองพัน นะคะ ที่เป็นดัชนีเนี่ย ก็มักที่จะสร้างผลตอบแทนได้ได้ดีในปีถัดไปนะคะ ซึ่งอย่างปี สองพันยี่สิบสาม เองเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ บวกมาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็คาดการณ์ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยจะปิดปีได้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ เราก็เลยเล็งเห็นว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดีของหุ้นขนาดเล็กนะคะ โดยที่ เอ เอส พี ยู เอส Small นะคะ ก็จะมีการลงทุนนะคะผ่าน Master Fund ที่มีชื่อว่า Virtus จี เอฟ ยู เอส Small Cap Focus Fund นะคะ โดยที่กองทุนนี้เนี่ยจะเป็นการลงทุนแบบ High Conviction นะคะ ลงทุนในหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด ตัวนะคะ เน้นเป็นแบบ Value Style นะคะ โดยที่ Fund Manager เนี่ยมีประสบการณ์นะคะมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ โดยที่สำหรับ Industry เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลงเป็น Financial นะคะประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองลงมาจะเป็น Industrial นะคะราวๆ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ performance ย้อนหลังเนี่ยของกองทุน Virtus เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น แล้วก็ฉีกตัวดัชนีเทียบวัดอย่างตัว Russell สองพัน อย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ ซึ่ง Virtus เนี่ยบวกนะคะอยู่ที่ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะเป็น return ต่อปีนะคะ ตั้งแต่เดือนมาร์ชปี สองพันสิบสี่ ที่จัดตั้งกองทุนนะคะ ขณะที่ดัชนีเทียบวัดอย่าง Russell สองพัน เนี่ยบวกมาราวๆ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง ตัวอย่างหุ้นนะคะ ก็อย่างเช่น Simpson Manufacturing นะคะ ที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็ออกแบบอุปกรณ์ก่อสร้างชื่อดังนะคะ มี Morningstar นะคะ ที่เป็นผู้นำด้านการวิเคราะห์ แล้วก็จัดหาข้อมูลด้านการลงทุนนะคะ แล้วก็จะมี Bank of Hawaii นะคะ ที่มี Market Share อันดับสองนะคะ ในธนาคารนะคะของ Hawaii นะคะ ที่มีผู้เล่นหลักเนี่ยเพียง ห้ารายนะคะ สุดท้ายค่ะจะเป็น เอ เอส พี Mag เซเว่น เอ ไอ นะคะ ซึ่งผลประกอบการของหุ้น Mag เซเว่น เนี่ยทุกตัวนะคะออกมาเติบโตดีกว่าคาดนะคะ โดยที่ อี พี เอส เนี่ยของหุ้นทั้ง เจ็ด ตัวเนี่ยดีกว่าคาดการณ์นะคะ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ อี พี เอส ของหุ้นทั้ง เจ็ด ตัวเนี่ยก็โตจากปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตรงนี้เองค่ะ สะท้อนถึงความแข็งแกร่งแล้วก็ความสม่ำความสม่ำเสมอนะคะในการทำกำไรของหุ้นกลุ่มนี้นะคะ โดยได้รับแรงสนับสนุนของ เอ ไอ นะคะ ก็คาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยหุ้นสหรัฐนะคะ ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนได้ดีต่อไปนะคะ ก็สนับสนุนจากนโยบายของคุณทรัมป์นะคะ ที่ผลักดันหุ้นสหรัฐเองนะคะ อย่างเช่น นโยบาย American First นะคะ การลดกฎระเบียบการควบคุมธุรกิจนะคะ ก็เน้นการทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของนโยบายนะคะ ลดภาษีนิติบุคคลนะคะ จาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะส่งผลให้ตัวประมาณการกำไรของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นราวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทางบลจ.ก็ยังคงชอบ เอ เอส พี Mag เซเว่น เอ ไอ นะคะ ก็แนะนำให้สามารถที่จะทยอยสะสมได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ Holding เนี่ยก็อย่างเช่นนะคะ Microsoft นะคะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มี Nvidia ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Apple อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะคะ สำหรับ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP FUND ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง